เอาละครับ Microsoft เพิ่งจะประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมา และตัวเลขที่ออกมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆเลยครับ แต่มันมีแต่ครับทำไมหุ้นถึงร่วงลงซะงั้นล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องราวที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เบื้องหลังรายงานผลประกอบการล่าสุดของ Microsoft ไปพร้อมๆ กันเลยครับ
คือถ้าเราดูแค่ตัวเลขพาดหัวข่าวหลักๆ ที่ประกาศออกมาเนี่ยนะ ทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยครับ เหมือนว่า Microsoft กำลังโตแบบฉุดไม่อยู่จริง
ดูสิครับ รายได้รวมพุ่งไปถึง แปดจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอัตราการเติบโตที่สูงมากนะครับสำหรับบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้
นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ถ้าทุกอย่างมันดีขนาดนี้ แล้วทำไมตลาดถึงมีปฏิกิริยาในแง่ลบ ในการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาหาคำตอบของความขัดแย้งนี้กันครับ
โอเค เรามาเริ่มกันที่ฝั่งบวกของเรื่องราวกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือความแข็งแกร่ง และแรงผลักดันที่ต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยในธุรกิจของ Microsoft
มาดูเครื่องยนต์หลักกันเลยครับ นั่นก็คือ Microsoft Cloud ทำรายได้ไปถึง ห้าจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ Azure ครับ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลย ตัวนี้พุ่งขึ้นถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแบบสุด
การเติบโตที่แข็งแกร่งเนี่ย มันสะท้อนถึงความต้องการในปัจจุบัน แล้วอนาคตล่ะ นั่นคือที่มาของตัวเลขนี้ครับ remaining performance obligation หรือ R P O พูดง่ายๆก็คือรายได้ในอนาคตที่มีสัญญาผูกมัดไว้เรียบร้อยแล้ว การที่ตัวเลขนี้สูงขนาดนี้ เป็นสัญญาณที่ทรงพลังมากครับว่า ความต้องการในอนาคตยังคงแข็งแกร่งสุด
ๆ แต่ในตัวเลข R P O ที่ดูมหาศาลนี้ มันก็มีรายละเอียดซ่อนอยู่ครับ คือถึงแม้ว่าส่วนที่มาจากลูกค้าเจ้าอื่น ๆ ที่หลากหลายจะแข็งแกร่งมาก แต่เกือบครึ่งหนึ่งหรือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากลูกค้ารายเดียวเลยก็คือ OpenAI ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนจับตามองอยู่ครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือต้นทุนที่ต้องบอกว่ามหาศาลจริง ๆ ที่จำเป็นต้องใช้เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตที่มาจาก A I นี่แหละครับ
นี่คือตัวเลขค่าใช้จ่ายฝ่ายทุนหรือ Capital Expenditure แค่ในไตรมาสเดียวนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เรียกได้ว่านี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความเป็นเจ้าแห่ง A I และก็เป็นตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนต้องฉุกคิดกันเลยทีเดียว
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้นักลงทุนเริ่มกังวลเรื่องกำไร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือทางบริษัทเขาคาดการณ์ว่าในไตรมาสข้างหน้าเนี่ยนะ ต้นทุนมันจะโตเร็วกว่ารายได้ แบบเร็วกว่ามากด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นสัญญาณที่เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอเราลองมาเจาะดูแยกตามกลุ่มธุรกิจ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ ว่าเครื่องยนต์หลัก สอง ตัว คือ Cloud กับกลุ่ม Productivity เนี่ยยังคงทำงานได้ดีมาก ๆ ครับ แต่กลุ่ม Personal Computing กลับกลายเป็นตัวฉุดการเติบโตโดยรวมลงไป
คำถามก็คือ แล้วทำไม Microsoft ถึงยอมจ่ายเงินมหาศาลขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลเชิงกลยุทธ์เบื้องหลังกันครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงภาษี เอ ไอ ที่ว่านี้ เข้ากับยุทธศาสตร์ระยะยาวของบริษัทเลย
ทีนี้ Microsoft เขามองว่าสิ่งที่เขากำลังสร้างอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่าโรงงานโทเค็นหรือ Token Factory ครับ เอ้แล้วโทเค็นมันคืออะไร ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าโทเค็นเนี่ยมันก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของข้อมูลที่ เอ ไอ ประมวลผล อารมณ์คล้ายๆกับคำแต่ละคำในประโยคที่เราพูดกันนี่แหละครับ เป้าหมายหลักของ Microsoft ก็เลยเป็นการสร้างโรงงานที่สามารถปั๊มโทเค็นพวกนี้ออกมาให้ได้เยอะที่สุด แต่ต้องใช้พลังงานกับต้นทุนให้น้อยที่สุดด้วย ซึ่งตัวชี้วัดสำคัญเลยก็คือจำนวนโทเค็นต่อวัตต์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ
เงินลงทุนก้อนมหึมาเนี้ยถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ครับ ประมาณ สอง ใน สาม เนี่ยถูกใช้ไปกับสินทรัพย์อายุสั้นอย่าง จี พี ยู และ ซี พี ยู ซึ่งเป็นพวกที่สามารถสร้างรายได้ได้เร็วกว่า ส่วนที่เหลือก็เอาไปลงกับสินทรัพย์ระยะยาว อย่าง Data Center และที่ดินครับ
และนี่คือคำพูดโดยตรงจากผู้บริหารเลยครับ ที่ตอกย้ำว่าการลงทุนครั้งใหญ่นี้ เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่ล้นหลามจริง ๆ ไม่ใช่การลงทุนแบบคาดเดาสุ่มสี่สุ่มห้า ส่วนสำคัญของกลยุทธ์นี้เลยก็คือการลงทุนพัฒนาชิปของตัวเองครับ อย่างชิป Maia สำหรับ เอ ไอ และ Cobalt สำหรับ ซี พี ยู ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในระยะยาวได้มาก และที่สำคัญคือลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์รายอื่นด้วย
เอาละครับเรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีว่าทำไมตลาดถึงมีปฏิกิริยาในเชิงลบ ทั้งๆที่ผลประกอบการที่ออกมามันดูแข็งแกร่งขนาดนั้น
ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่คุณภาพของกำไรครับ คือนักลงทุนมองว่ากำไรที่ประกาศตามมาตรฐานบัญชีทั่วไป หรือ GAAP ซึ่งพุ่งสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีกำไรทางบัญชีจากการลงทุนใน OpenAI ซ่อนอยู่ ถ้าเราลองตัดกำไรพิเศษก้อนนี้ออกไป การเติบโตจากธุรกิจหลักจริง ๆ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับการติดตามผลในอนาคต นี่คือตัวชี้วัดสำคัญที่ต้องจับตาดูกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเติบโตของ Azure แนวโน้มกำไรขั้นต้นของธุรกิจคลาวด์และแน่นอนการเติบโตของผู้ใช้งาน Copilot สิ่งเหล่านี้จะบอกได้ครับว่า การเดิมพันครั้งใหญ่ของ Microsoft ครั้งนี้กำลังจะประสบความสำเร็จหรือไม่
และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่สรุปความตึงเครียดทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดครับ ว่าการลงทุนครั้งใหญ่นี้ สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน หรือจะเป็นเพียงการทุ่มเงินมหาศาลที่ยังไม่เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจน เรื่องนี้เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกชุดข้อมูลที่เราได้รับมา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เอ่อน่าจะทำให้หลายคนเกาหัวกันเลย นั่นก็คือผลประกอบการล่าสุดของ Microsoft ค่ะ คือตัวเลขพาดหัวข่าวนี้ออกมาสวยหรูมากเลยนะคะ รายได้รวมพุ่งไป แปดจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านดอลลาร์ โตขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องที่แปลกก็คือทันทีที่ประกาศผลออกมา หุ้นกลับร่วงลงไปเกือบ หกเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ตัวเลขดี แต่ทำไมนักลงทุนถึงเทขาย
เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ มันเหมือนเรากำลังดูมวยคู่เอกอยู่เลยนะ ระหว่างฝั่งที่แบบว่าเติบโตเร็วสุดๆ กับฝั่งที่ต้องลงทุนหนักสุดๆ ในโลกของ เอ ไอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้กันครับ เพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อน Microsoft อยู่จริง ๆ และอะไรคือความกังวลที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้นักลงทุนใจไม่ดี โดยข้อมูลทั้งหมดก็มาจากเอกสารของ Microsoft เอง แล้วก็บทวิเคราะห์จาก Reuters ครับ
น่าสนใจน่าค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวเลขสวยๆ ที่เขาโชว์ก่อนเลยนะคะ รายได้รวม แปดจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านดอลลาร์ โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กำไรจากการดำเนินงาน สามจุดแปดสาม หมื่นล้านดอลลาร์ โต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ตัวที่ทำให้ต้องขยี้ตาดูอีกรอบเลยก็คือกำไรสุทธิค่ะ สามจุดแปดสี่หก หมื่นล้านดอลลาร์ โตขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มันดูดีเกินจริงไปหน่อยไหมคะ
เป็นเรื่องคำถามที่ดีมากครับ เพราะนั่นคือกับดักแรกเลยที่หลายคนอาจจะพลาดไป คือตัวเลขกำไรโต หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีดอกจันตัวโตๆอยู่ครับ มันเกิดจากการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนใน OpenAI ถ้าเราตัดรายการพิเศษนี้ออกไป แล้วดูเฉพาะกำไรจากธุรกิจหลักจริง ๆ นะครับ มันจะโตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สำหรับบริษัทขนาดนี้ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งและน่าทึ่งมากๆ แต่มันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบที่พาดหัวข่าว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนี่เอง แต่แต่ถึงอย่างนั้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงมากอยู่ดีนี่คะ แล้วทำไมนักลงทุนถึงยังกังวลล่ะคะ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
เรียกว่า CapEx ในไตรมาสเดียว Microsoft ใช้เงินลงทุนไปสูงถึง สามจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ บริษัททำกำไรมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้เงินลงทุนมหาศาลยิ่งกว่าเดิม นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้นักลงทุนต้องหยุดคิด ว่านี่คือการเติบโตที่ยั่งยืน หรือเป็นการเผาเงินเพื่ออนาคตกันแน่
โห สามจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ใน สาม เดือน ตัวเลขนี้มันชวนให้ตกใจจริง ๆ ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงการเติบโตของ Microsoft ตอนนี้ ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ธุรกิจ Cloud โดยเฉพาะ Azure ที่เป็นเหมือนพระเอกของงานเลย ตัวเลขการเติบโตของ Azure ออกมาที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สูงมากนะคะ แต่ว่ากันตรงๆ ด้วยกระแส เอ ไอ ที่ร้อนแรงขนาดนี้ แอบคิดว่ามันน่าจะโตได้ระเบิดกว่านี้อีกซะอีก มีอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่าคะ
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ และคำตอบก็น่าทึ่งมาก ปรากฏว่าการเติบโตของ Azure ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยความต้องการของลูกค้าเลยครับ ความจริงคือตรงกันข้าม ตอนนี้ความต้องการใช้บริการ เอ ไอ บน Azure มันล้นทะลัก จน Microsoft ให้บริการไม่ทันด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่จำกัดการเติบโตของ Azure คือตัว Microsoft เองครับ ผ่านกลยุทธ์ที่เรียกว่า allocated capacity หรือการจัดสรรกำลังการผลิต
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่า Microsoft จงใจเหยียบเบรกธุรกิจที่ทำเงินให้ตัวเองมากที่สุดอย่าง Azure เหรอคะ ทำไมล่ะคะ มันฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย
ใช่ครับ ฟังดูแปลกแต่จริง พวกเขากำลังมองเกมที่ยาวกว่านั้นมาก ลองนึกภาพว่า Microsoft มีทรัพยากร เอ ไอ ที่ล้ำค่าที่สุดตอนนี้ ซึ่งก็คือชิป จี พี ยู จำนวนจำกัด เขามีทางเลือกว่าจะเอา จี พี ยู ทั้งหมดไปใส่ใน Azure เพื่อทำตัวเลขให้สวยที่สุดในไตรมาสนี้ หรือจะแบ่งส่วนหนึ่งไปให้ผลิตภัณฑ์ภายในของตัวเอง อย่าง เอ็ม สามร้อยหกสิบห้า Copilot ก่อน ซึ่ง Microsoft เลือกอย่างหลังครับ เขายอมให้ตัวเลขการเติบโตของ Azure ชะลอลงเล็กน้อย เพื่อเอาทรัพยากรไปป้อนให้ผลิตภัณฑ์อื่น มีข้อมูลจาก ซี เอฟ โอ เองเลยที่บอกว่า ถ้าเอา จี พี ยู ทั้งหมดที่ได้มาไปให้ Azure อัตราการเติบโตจะสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญเลย
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ มันคือการจัดลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ คือแทนที่จะรีบเก็บเงินจากลูกค้า Azure อย่างเดียว เขากำลังสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้แข็งแกร่งก่อน ซึ่งการทำแบบนี้มันก็ต้องใช้ทรัพยากรภายในมหาศาล นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราย้อนกลับไปที่ตัวเลขการลงทุน สามจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นั่นสินะคะ มันเริ่มจะสมเหตุสมผลขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องเลยครับ เงินก้อนนั้นประมาณ สอง ใน สาม ถูกใช้ไปกับสิ่งที่เราเรียกว่า สินทรัพย์อายุสั้น ซึ่งก็คือหัวใจของการประมวลผล เอ ไอ อย่าง จี พี ยู และ ซี พี ยู นั่นเอง ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งใน สาม เป็นทรัพย์สินอายุยาว อย่างเช่น ที่ดิน อาคาร ระบบไฟฟ้า ระบบระบายความร้อน พูดง่ายๆ คือ Microsoft กำลังสร้างโรงงานผลิต เอ ไอ ขนาดมหึมาขึ้นมาทั่วโลกเลยครับ
การสร้างโรงงานขนาดนั้น แน่นอนว่าต้นทุนต้องไม่ธรรมดา มันส่งผลกระทบต่อตัวเลขทางการเงินอื่น ๆ บ้างไหมคะกำไรยังดีอยู่หรือเปล่า
ส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับ โรงงานนี้มีต้นทุนที่ต้องจ่าย และมันก็ไปแสดงผลที่อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ซึ่งลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับปีก่อน ทั้งในภาพรวมของบริษัทที่ลดลงเหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์และที่น่ากังวลกว่า คือในส่วนของธุรกิจคลาวด์เองที่ลดลงเหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซ้ำร้ายไปกว่านั้น Microsoft ยังคาดการณ์อีกว่า ในไตรมาสหน้า อัตรากำไรของธุรกิจคลาวด์จะลดลงไปอีก เหลือแค่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือการแลกหมัดที่ชัดเจนมากครับ คือยอมเจ็บตัวเรื่องกำไรในระยะสั้น เพื่อสร้างความได้เปรียบที่เด็ดขาดในระยะยาว
ฟังดูเหมือนเป็นการเดิมพันที่สูงมากนะคะ ยอมให้กำไรลดลง เพื่อสร้างโรงงานแห่งอนาคต แล้วมีหลักฐานอะไรที่พอจะทำให้นักลงทุนใจชื้นได้บ้างไหมคะว่า การลงทุนครั้งใหญ่นี้มันจะคุ้มค่า มีออเดอร์รออยู่จริง ๆ หรือว่าสร้างไปก่อนแล้วค่อยหาลูกค้าทีหลัง
มีครับ และมันเป็นสัญญาณบวกที่แข็งแกร่งมาก ๆ นั่นคือตัวเลข อาร์ พี โอ หรือ Remaining Performance Obligation ซึ่งถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือยอดขายที่เซ็นสัญญาไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับรู้เป็นรายได้ ตัวเลขนี้พุ่งสูงถึง หกจุดสองห้า แสนล้านดอลลาร์ครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับว่า Microsoft มีใบสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้ามูลค่ามหาศาลกองอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว การลงทุนสร้างโรงงาน เอ ไอ ทั้งหมดนี้ คือการสร้างเพื่อรองรับออเดอร์ที่มีอยู่จริงครับ
โอ้โห หกจุดสองห้า แสนล้านดอลลาร์ นั่นมันเป็นเหมือนตะข่ายรองรับความเสี่ยงขนาดมหึมาเลยนะคะ ถ้ามีออเดอร์รออยู่ขนาดนี้แล้ว การลงทุนหนักๆ ก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นเยอะเลย ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีมากๆเลยนี่คะ
มันเป็นข่าวดีครับ แต่ก็มีดอกจันตัวใหญ่อีกแล้ว เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในตัวเลขก้อนนี้จะเจอกับธงแดงที่ทำให้นักลงทุนต้องชะงักเลย นั่นคือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ อาร์ พี โอ ก้อนใหญ่นี้ มาจากลูกค้ารายเดียวเท่านั้นครับ
เดี๋ยวค่ะ รายเดียว เกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายในอนาคตทั้งหมด มาจากลูกค้าแค่รายเดียวเหรอคะ นี่มันเสี่ยงมากเลยนะ ใครกันคะ อย่าบอกนะว่า OpenAI
ถูกต้องครับ OpenAI นั่นเอง นี่คือความกังวลที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขที่สวยงาม การพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่รายเดียวในสัดส่วนที่สูงขนาดนี้ เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนไม่สามารถมองข้ามได้เลย แม้ว่าส่วนที่เหลืออีกประมาณ สามจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ จะยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และมาจากลูกค้าที่หลากหลาย แต่จุดเปราะบางที่เกิดจากลูกค้ารายเดียวนี้ มันใหญ่เกินไป ภาพรวมก็คือ ความต้องการมีอยู่จริงและสูงมาก แต่การจะเปลี่ยนความต้องการนั้นให้เป็นรายได้ยังคงขึ้นอยู่กับกำลังการผลิต และความสัมพันธ์กับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดรายนี้ด้วย
ดิฉันเริ่มเข้าใจภาพรวมของความกังวลแล้วค่ะ มันคือการลงทุนมหาศาลที่กดดันกำไร บวกกับความเสี่ยงที่พึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่เกินไป แล้ว Microsoft เขามีแผนจะรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้นนี้ยังไงบ้างคะ เพราะถ้าจะสร้างโรงงานไปเรื่อยๆ แต่กำไรลดลงเรื่อยๆ มันก็คงจะไม่ดีแน่
นั่นนำเราไปสู่แนวคิดใหม่ที่น่าสนใจมากที่ Microsoft เริ่มพูดถึงครับ เขาเรียกมันว่า Token Factory Economics หรือเศรษฐศาสตร์ของโรงงานโทเค็น
เศรษฐศาสตร์โรงงานโทเค็นฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ มันเป็นแค่คำศัพท์การตลาดสวยๆ หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นคะ
เออมันคือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดขั้นพื้นฐานเลยครับ เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การสร้าง Data Center ที่ใหญ่ที่สุด แต่คือการสร้าง Data Center ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยวัดจากจำนวนโทเค็นที่ผลิตได้ต่อการใช้ไฟฟ้า หนึ่ง วัตต์ ต่อเงินลงทุน หนึ่ง ดอลลาร์ พูดง่ายๆ คือทำยังไงให้ เอ ไอ ทำงานได้ดีที่สุดในต้นทุนที่ต่ำที่สุด และมันก็มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแล้วนะครับ อย่างเช่นพวกเขาสามารถเพิ่มปริมาณงานประมวลผลของ OpenAI ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยใช้โครงสร้างพื้นฐานเท่าเดิม นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพที่แท้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าลดต้นทุนในการผลิตโทเค็นได้ ก็จะช่วยปกป้องอัตรากำไรได้ในระยะยาว ซึ่งถ้าจะสร้างโรงงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ต้องออกแบบเครื่องจักรเองสินะคะ นี่คงเป็นเหตุผลที่เขาเริ่มพัฒนาชิปของตัวเอง อย่างมายากับโคบอลต์ที่เพิ่งเปิดตัวไป
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ กลยุทธ์การพัฒนาชิปของตัวเองเข้ามาตอบโจทย์นี้โดยตรงเลย โดยชิป สอง ตัวนี้มีหน้าที่ต่างกันชัดเจน ตัวแรกคือ Maia สองร้อย เป็นชิปสำหรับประมวลผล เอ ไอ โดยเฉพาะ ออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกตัวคือ Cobalt สองร้อย เป็นชิป ซี พี ยู ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะต้องไม่ลืมว่างาน เอ ไอ ไม่ได้ใช้แค่ จี พี ยู อย่างเดียวครับ
แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้จะเลิกใช้ชิปของ NVIDIA ใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการสร้างทางเลือกมากกว่า
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องของการเลิกใช้ แต่เป็นเรื่องของการควบคุมและสร้างทางเลือก ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับทีมแข่งรถ Formula วัน คุณสามารถซื้อเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดมาใช้ได้ แต่มันก็อาจจะดีมาก แต่เพื่อที่จะชนะการแข่งขันจริง ๆ ทีมที่เก่งที่สุด มักจะสร้างเครื่องยนต์ของตัวเอง ที่ออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับรถของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด Microsoft ก็กำลังทำแบบนั้นครับ เขากำลังสร้างรถแข่งทั้งคัน ตั้งแต่ชิปไปจนถึงซอฟต์แวร์ เพื่อให้ทุกอย่างทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดตามแนวคิด โรงงานโทเค็นนั่นเองครับ
โอเค เราเห็นภาพแล้วว่าเขากำลังสร้างโรงงานรถแข่ง เอฟ วัน ที่แพงสุดๆ แต่ก็มีประสิทธิภาพสุดๆ คำถามต่อไปคือ แล้วรถที่ผลิตออกมาจากโรงงานนี้ คนอยากจะซื้อมันจริง ๆ หรือเปล่าคะ การลงทุนทั้งหมดนี้มันแสดงผลออกมาในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน อย่าง เอ็ม สามหกห้า Copilot บ้างหรือยังคะ
แสดงผลแล้วและชัดเจนมากด้วยครับ ตัวเลขของ เอ็ม สามหกห้า Copilot น่าประทับใจมาก ตอนนี้มีผู้ใช้งานที่จ่ายเงินแล้วถึง สิบห้า ล้านที่นั่ง เพิ่มขึ้น ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่จำนวนคนใช้ที่เพิ่มขึ้น แต่การใช้งานก็เพิ่มขึ้นอย่างจริงจังด้วย ค่าเฉลี่ยการสนทนาต่อผู้ใช้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว
แล้วตัวเลขผู้ใช้งาน สิบห้า ล้านคนนี้มันมากพอที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับบริษัทระดับ Microsoft แล้วหรือยังคะ
มากพอที่จะขับเคลื่อนการเติบโตได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ ทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงทำให้รายได้จาก เอ็ม สามหกห้า Commercial Cloud โตขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยมี Copilot เป็นตัวขับเคลื่อนรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้ให้สูงขึ้นอย่างชัดเจน แต่ที่ใหญ่กว่านั้นคือกลยุทธ์การเป็นแพลตฟอร์มครับ
หมายความว่ายังไงคะ
คือนอกจากการขายรถอย่าง Copilot แล้ว Microsoft กำลังพยายามขายโรงงานสร้างรถทั้งโรงงานกับองค์กรอื่น ๆ ด้วย ผ่านผลิตภัณฑ์อย่าง Fabric และ Foundry ครับ Fabric ที่เปรียบเสมือนโรงงานจัดการข้อมูล ก็สร้างรายได้ต่อปีไปแล้วกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ส่วน Foundry ที่เป็นโรงงานสำหรับสร้าง เอ ไอ Agent ก็มีลูกค้ากว่า พันห้าร้อย รายแล้ว เป้าหมายของ Microsoft คือการเป็นชั้นแพลตฟอร์มพื้นฐานที่ทุกองค์กรต้องใช้ในการสร้าง เอ ไอ Agent ของตัวเอง ซึ่งเมื่อองค์กรเหล่านี้มาสร้าง เอ ไอ บนแพลตฟอร์มของ Microsoft มันก็จะดึงให้เกิดการใช้จ่ายบน Azure เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เป็นวงจรที่แข็งแกร่งมากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้าง ecosystem ที่ครบวงจรจริง ๆ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ลองกลับมาที่คำถามแรกของเราอีกครั้ง สรุปแล้วทำไมหุ้นถึงตกไป หกเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ภาพรวมระยะยาวดูดีขนาดนี้คะ เหมือนตอนนี้เรามีชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ครบแล้ว
ใช่ครับ ถ้าจะสรุปสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนเทขายในระยะสั้น ก็มีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกเลยคือความตกใจในตัวเลขการลงทุน หรือ CapEx ที่สูงถึง สามจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว ตามมาด้วยข้อที่ สอง คือการคาดการณ์ว่าอัตรากำไรจะลดลงในไตรมาสหน้า ซึ่งก็เป็นผลโดยตรงจากการลงทุนก้อนใหญ่นี้
ส่วนข้อที่ สาม ก็น่าจะเป็นเรื่องการเติบโตของ Azure ที่แม้จะยังสูงมากที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้เร่งตัวขึ้นอย่างที่ตลาดคาดหวัง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือความเสี่ยงจากการที่ อาร์ พี โอ นั้นพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่อย่าง OpenAI มากเกินไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องทั้งหมดครับ ปัจจัยทั้ง สี่ นี้รวมกันทำให้นักลงทุนรู้สึกไม่สบายใจ กับความไม่แน่นอนในระยะสั้น แต่ถ้าเรามองข้ามความกังวลเหล่านี้ไป จะเห็นว่าพื้นฐานธุรกิจหลักยังคงแข็งแกร่งมากกำไรที่ปรับแล้วยังโตถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ความต้องการใช้บริการยังสูงกว่ากำลังการผลิตที่มี และการลงทุนส่วนใหญ่ก็เป็นการสร้างเพื่อรองรับออเดอร์ที่มีอยู่ในมือแล้ว ไม่ใช่การสร้างแบบเดาสุ่มครับ
มันเหมือนกับว่าเครื่องบินกำลังบินผ่านหลุมอากาศทำกำไรชั่วคราว ในขณะที่กำลังเร่งความเร็วเพื่อทะยานขึ้นไปสู่ระดับความสูงใหม่ในยุคของ เอ ไอ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ และเมื่อดูภาพรวมรายธุรกิจ กลุ่ม productivity อย่าง Office และกลุ่ม Cloud ก็ยังเป็นเครื่องยนต์คู่ที่แข็งแกร่ง ในขณะที่กลุ่ม Personal Computing ที่รวมธุรกิจอย่าง Windows และ Gaming อาจจะดูเป็นตัวฉุดรั้งเล็กน้อย แต่นั้นก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้อยู่แล้วครับ
สรุปแล้วภาพรวมของ Microsoft ในตอนนี้ คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของ เอ ไอ พวกเขากำลังอยู่ในช่วงของการลงทุนอย่างหนักหน่วง ซึ่งก็ต้องยอมแลกมากับความเจ็บปวดด้านต้นทุนและกำไรในระยะสั้น ที่ทำให้นักลงทุนกังวล แต่ในขณะเดียวกัน สัญญาณของความต้องการในระยะยาวนั้น ก็แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ครับ และคำถามสำคัญที่ผลประกอบการครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ จึงไม่ใช่ว่า Microsoft จะเติบโตต่อไปได้หรือไม่ แต่คือท้ายที่สุดแล้ว ธุรกิจ เอ ไอ ขนาดมหึมานี้จะสามารถทำกำไรได้ดีแค่ไหน Microsoft กำลังเดิมพันว่าการสร้างโรงงานโทเค็นที่มีประสิทธิภาพเหนือใคร จะสามารถเปลี่ยนต้นทุนมหาศาลในวันนี้ ให้กลายเป็นเครื่องจักรทำกำไรที่ไร้เทียมทานในวันหน้าได้ สิ่งที่เราต้องจับตาดูในไตรมาสต่อๆไป จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขการเติบโต แต่คือสัญญาณที่บ่งชี้ว่าโรงงานแห่งนี้เริ่มขยายตัว ไม่ใช่แค่ในด้านขนาด แต่ในด้านประสิทธิภาพด้วยครับ